Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ย ผมก็ได้ตื่นเช้ามาแล้วก็พบกับ map map หนึ่งนะครับ มันช่างมีหน้าปกที่เด่นซะเหลือเกิน ผมก็เลยกดเข้าไปดู ผมก็เลยได้รู้ว่าไอ้ map นี้มันมีชื่อว่า Solo Blox Leveling และแน่นอนว่าแม่งต้องมีคำว่าบล็อกอยู่ในทุกเกมที่กูเล่นจริงๆ พร้อมกับรูปฟักทองข้างหลังนะมันอาจจะสื่อว่าเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนก็เป็นได้ ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้จักไอ้มังฮวาเรื่องนี้นะครับ ไอ้เกมนี้เนี่ยมันน่าจะทำมาจากมังฮวาที่มีชื่อว่า Solo Leveling นะครับ ก็เป็นมังฮวาที่พระเอกแม่งเก่งเกินไปจนผมไม่ได้อ่านต่อแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมอยากเป็นซงจินวูนั่นเอง ผมก็เลยกดเข้าเกมไปดูพร้อมกับเลือก class assassin มาให้ทุกคนเห็นตอนนี้ผมเป็นซงจินวูผมแดง
โอเค
พร้อมกับดาบชิโร่นะครับ ผมก็ได้เป็นซงจินวูแล้วนะครับ คลิปก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ รู้อะไรไหมครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมคาดหวังให้ไอ้เกมนี้เนี่ย มันทำเหมือนในมังฮวานะครับ ที่แบบ อืมผมผมจะไปโซโล่อะครับ โซโล่จนผมโหดอะเออ ไม่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้นะครับ คนเดียวก็โหดได้เหมือนคิริโตะอะแต่เกมนี้เนี่ย มันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะผมเข้ามาเล่นกับเพื่อนแล้วไง ขนาดไปกับเพื่อนยังลงกันไม่รอดเลยแล้วโซโล่จะไปเหลืออะไรวะ hello แถมตอนนี้เนี่ยเกมมันยังค่อนข้าง bug เยอะอยู่นะครับ เฮ้ย dungeon มา โอ้ไปทำ dungeon ก่อนดีกว่า dungeon rank B โอ้โห ผมลงไม่ได้วะ dungeon rank B ผมยังลงไม่ได้นะ มันต้องเวลห้าสิบ ผมเกลียดระบบสุ่ม random dungeon ว่ะผมมันจะโผล่มา มันก็โผล่มาที่ผมลงไม่ได้เนี่ย เอ้ยแล้วก็มานั่งรอ dungeon ที่มันเราลงได้กันนะครับ เออว่ะ ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนอยู่จริงๆด้วยนี่หว่า ไอคนนี้น่าจะเป็นคนแลกของจากกิจกรรมที่มันต้องเอาฟักทองไม่ใช่ดิ candy candy ลูกฟักทองก็นึกว่ามันคือฟักทอง ก็เราก็ต้องหา candy ห้าสิบอันมาแลกใช่ไหม กับการสุ่มรอบหนึ่งนะครับ แม่งมีบอกโอกาสด้วยว่า โอกาสจะสุ่มได้ไออันพวกนี้เนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดูเหมือนว่าไอสองนี้จะเป็นเกลือคูณสิบไม่ใช่คูณสิบดิ ไอ A rank ไอหิน rank A สิบอันนะครับ โอกาสได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ห้าหมื่นวอลนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ว้าว เกลือจริงๆ ดูเหมือนอันอื่นเนี่ยจะเป็นของสวมใส่หมดเลยนะครับ ไอพวกหมวกอะ่ะ โอ้มันไม่ได้ของตกแต่งนี่หว่าอะไรวะเนี่ย ถือว่าน่าตื่นเต้นมากนะครับ ของที่มันจะให้ผมผมอยากได้มาก เฮ้ย มี quest ด้วย quest อะไรวะ อยากได้งาน sideline ไหม มันคืออะไรวะงาน sideline Help me get some some clamp แคมป์คืออะไรวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพิ่งเคยเห็นในคำนี้ครั้งแรกนั่นแหละ หาแคมป์ในอะไรอะในชายหาดให้เขาหน่อยนะครับ เขาจะจ่ายเงินให้ อันนี้เหรอ มันคืออะไรวะ เปลือกหอย มันคือเปลือกหอยเหรอครับ เมื่อไหร่ dungeon จะมาเนี่ย โอ้ย อยาก solo level แล้วเนี่ย เนี่ยดูเหมือนในเมืองมันจะมี เอ็น พี ซี หลายตัวให้ผมคุยว่ะ นี่ไง dungeon มาแล้ว เอ้ย dungeon rank C แต่ rank C เนี่ยมันยังมากเกินไปสำหรับผมอยู่นะครับ ผมยังเวลอะไรอะเวลเวลหกอยู่เลยอะมันต้องลง rank D นะครับ แต่ว่าก็ลองลง rank C ดูก็ได้ ไม่เป็นไร ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเจอ dungeon rank D เลยไง เจอต่ำสุดก็ rank C เนี่ย ไอ้ rank D มันมีจริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ย เผลอๆ dungeon rank D อาจจะเป็นตำนานก็ได้นะครับ อาจจะไม่มีอยู่จริงอะไรงี้ เอ้ย แล้วกูไม่ได้ชักดาบใช้ skill ได้ไงวะนะ <laughs> อะไรเนี่ย Amazing โอ้ สุดยอดมาก ผมจะสู้ไอ้มอนได้ปะเนี่ย ผมจำได้นะว่าผม ตอนผมมาคนเดียวเนี่ยผมสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะเออ โอ้โหแล้วดู damage โอ้โห นี่ไงล่ะ โอ้แล้วกูต้องเลขกับมันทีละครั้งอย่างนี้นะ แล้วมันมีสองตัว เฮ้ย โอ้ยกูตายดิ เฮ้ย ไม่ตายวะ โอ้โห กูตายแทน กูตายแทน อืม solo level ไปเรื่องโซโล่ไปแล้วฮะ โซโล่ เฮ้ย ได้เวลขึ้นว่ะครับ เฮ้ย มันกดบล็อกได้ โอ้โห เฮ้ย บล็อกแล้วโดน damage เท่าเดิม
โอเค
คืออะไร ผมอัพ agility เพิ่มก่อนนะครับ การอัพ agility เนี่ย เป็นการอัพ damage ให้สาย assassin ไอเกมนี้มันน่าจะมีระบบแบบ ฝึกข้างนอกนะ มัน มันควรมีระบบฝึกข้างนอกนะ อย่างเช่นวิดพื้นอะไรเงี้ย ให้มันแบบ พอลง dungeon rank D ด้วยตัวเองได้ครับ ดูดิ หรือผมควรอัพเลือดไว้ ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นอกจากวิ่ง spam skill หรือผมเล่นผิดวิธีวะ มันมีวิธีการฟาร์มไว้แบบอื่นปะเนี่ย อืม บอกแล้วยังโดน damage เท่าเดิม มันเล่นยังไงเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะ เฮ้ย จะตายมอน damage ห้าสิบมันตีผมสามครั้งตายแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วแต่เงินด้วย แล้ว เอ็กซ์ พี ผมไปไหนเนี่ย ไม่ได้ เอ็กซ์ พี อ่ะ ไอเกมนี้แม่ง หรือผมควรรอ dungeon rank D จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดให้ผมนั่งรอ ไอ้ dungeon rank D เนี่ย ผมจะได้เก็บเวลไหมเนี่ย เล่นมาไม่เคยเจอเลย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย น่าจะต้องหาเพื่อนเล่นจริงๆนะไอ้เกมนี้มันมันไม่น่าเล่นคนเดียวได้นะ ผมว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะมีการปรับปรุงนะครับ ไอ้เกมนี้เนี่ย มันไม่ควร มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะสำหรับผมอะ มันเล่นคนเดียวไม่ได้อะเออ มันควรเล่นคนเดียวได้เดี๋ยววะ ไม่เอื้ออำนวยสำหรับคนเล่นคนเดียวเลย ไอ้เกมนี้เล่นยากเกินไปนะครับ นอกจากว่าท่านผู้ชมจะเป็นใน class mage อะนะ mage กับ archer เล่นได้แน่ เรือ ตาย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเกมนี้แล้วแหละ มันมีบอสอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมไปถึงบอสไม่ได้ไง มันจริงๆมันก็ไปได้แหละ แต่ผมต้องวิ่งไป มันควรฆ่าให้หมดก่อนนะ มันถึงจะจบ dungeon แต่ว่า มันมันนานนะ ถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวนะ แล้วผมก็น่าจะตีได้แค่ลูกน้องด้วยนะ ไม่น่าตีบอสตาย ส่วนตัวเนี่ยผมว่าไอ้เกมนั้นเนี่ยมัน ถ้าเกิดเขาจะไม่ทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ย เขาก็ควรทำให้แบบมีระบบการฝึกแบบอื่นนะครับ ที่แบบ เราสามารถฝึกนอก dungeon ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย ไอคนที่มันเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเนี่ยมันก็เล่นไม่ได้อะดิ นอกจากท่านผู้ชมจะเลือก class mage กับ archer มานะครับ ซึ่ง ระบบเกมมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะทำคลาสอื่นมาทำไมถ้าเกิดคลาสที่มันเล่นได้มีอยู่แค่สองคลาสเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถถามเอาไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวจากไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันหลัง สวัสดีครับ คลิปห้านาที